ชมไม้กันสักนิดนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ ไม่สบายกันหมดบ้านมาหลายวัน วันนี้เพิ่งจะดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไปที่เภสัชเห็นบอกว่า ไม่สบายกันเยอะนะครับ โอ้ปิดเทอมนี้ เล่นกับลูกไม่ค่อยได้ทำต้นไม้เลยครับ ไม่กี่วันจะเริ่มกลับมาทำไม้ใหม่แล้วนะครับ ลูกจะเปิดเทอมแล้ว เดินชมไม้กันสักนิด ไม่ค่อยมีเวลาออกมาดู วัชพืชขึ้นกันเยอะเลยครับ พอวัชพืชขึ้นเยอะๆนะครับ ดึงออกไปดูมอสอยู่ข้างใต้เหี่ยวเลย ดำเลย เพราะว่ามันบังแสงหมด มีเวลาต้องเอาออก ไม้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาต้นนี้มาปักเพิ่มอยู่ช่วงนี้ ต้น ข้าวตอกพระร่วงนะครับอันนั้น ไม่ได้ทำเพิ่มมานานแล้ว มันก็ ดูแลไม่ยากแล้วก็ อยู่มาหลายปีแล้ว ยัง ดีอยู่เลยนะครับ แต่ว่า มี ลูกค้าจ่ายเงินไว้นานมากแล้ว หลายปีมากแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เอาไป เลย ทำเพิ่มอีกสักชุดดีกว่า นี่ ดัดบิดไว้เล็กๆครับ เดี๋ยวไว้รอ ปักตั้งแต่ไม้จิ้มฟันครับ เริ่มใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้ว เดี๋ยวไว้รอมาจัดทรง โอเคครับ